สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 4 กันยายน 2564 เด้อค่ะเฮามาพบมาพ้อกันอยู่ที่หอประทับปู่ชีปะขาวเด้อค่ะเฮาลองมานับจังหวะก้าวของปู่ตาเด้อค่ะว่าเพิ่นสิก้าวขึ้นบันไดจักก้าวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะหอมหวนพารวยค่ะ
ครับผม
คอยเราคอยจาก มีสติก่อนถือ แมนวะโปรดวิจารณญาณในการรับชมเขายังว่าอยู่นั่นเด้ของเจี๊ยบและมาหาเฮงก็ว่าอยู่เพราะมันมีความเสี่ยง เขาก็ยังว่าอยู่นั่นเตือนสติทุกครั้ง เวลาถือ เขียนไว้แล้วเด้อ